เมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขา ผู้คนในหมู่บ้านนี้ต่างใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่หัวใจของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความทุกข์โดยไม่รู้ตัว เช้าวันหนึ่ง หมอกขาวลอยอ้อยอิ่งเหนือทุ่งนา เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา พระภิกษุชรารูปหนึ่งเดินธุดงค์ผ่านมา ท่านมีนามว่า พระอานนทเถระ ผู้เคยได้ฟังธรรมโดยตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านต่างรู้สึกสงบเพียงได้เห็นใบหน้าของท่าน ราวกับหัวใจที่วุ่นวายได้หยุดพัก ชายผู้ไล่ล่าความสุข ในหมู่บ้านนั้น มีชายหนุ่มชื่อกีรติ เขาเป็นคนขยัน ฉลาด แต่หัวใจไม่เคยพอ เขาทำงานตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หวังให้ได้ทรัพย์มากกว่าคนอื่น เมื่อได้แล้ว เขากลับรู้สึกว่างเปล่า คืนหนึ่ง กีรตินั่งมองเงินทองที่กองเศร้า ในหมู่บ้านเดียวกัน มีหญิงสาวชื่อสุชาดา นางสูญเสียสามีจากโรคร้าย หัวใจแตกสลาย ทุกวันนางร้องไห้ โทษชะตา โทษชีวิต โทษโลก เมื่อพระอานนทเถระได้พบ นางกราบแทบเท้าแล้วร้องขอว่า ขอพระคุณเจ้าโปรดทำให้เขากลับมาเถิด พระเถระพานางไปยังป่าช้า ชี้ให้ดูหลุมศพมากมาย ในที่นี้มีใครไม่เคยสูญเสียบ้างหรือไม่ สุชาดานิ่งเงียบ พระกล่าวเบาๆว่า ความตายเป็นธรรมดา การพรากเป็นธรรมดา แต่ความทุกข์เกิดจากการยึดไม่ปล่อย น้ำตานางไหล แต่เป็นน้ำตาที่เริ่มเข้าใจ เด็กชายผู้โกรธโลก มีเด็กชายชื่อจันทะ เขาโตมากับความยากจน ถูกล้อเลียน ดูถูก เขาเต็มไปด้วยความโกรธ สาบานว่าจะเอาชนะทุกคน พระอานนทเถระถามเขาว่า โยมเคยถือถ่านไฟไว้ในมือไหม เด็กชายส่ายหน้า พระจึงกล่าวว่า ความโกรธก็เหมือนถ่านไฟ คนที่ถูกเผาคือผู้ถือมัน คำสอนนี้ฝังในใจเด็กชาย เป็นครั้งแรกที่เขารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงอยู่ในใจตนเอง คำสอนของพระพุทธเจ้า ค่ำวันหนึ่ง ชาวบ้านรวมตัวกันที่ลานวัด พระอานนทเถระเริ่มเล่าเรื่องพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนว่า ชีวิตมีทุกข์ ทุกข์เกิดจากตัณหา ความดับทุกข์มีจริง และหนทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปด ท่านอธิบายด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ความคิดถูก อย่าปล่อยใจหลงผิด คำพูดถูก อย่าทำร้ายกันด้วยวาจา การกระทำถูก อย่าสร้างบาปเพิ่ม การดำรงชีวิตถูก อย่าเบียดเบียนผู้อื่น ความเพียรถูก เพียรละชั่วทำดี สติถูก รู้เท่าทันใจ สมาธิถูก ใจสงบ เห็นความจริง การเปลี่ยนแปลง กีรติเริ่มแบ่งปัน สุชาดาเริ่มปล่อยวาง จันทะเริ่มให้อภัย หมู่บ้านที่เคยวุ่นวายกลับสงบขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ พระอานนทเถระกล่าวคำสุดท้ายก่อนจากไปว่า อย่ารอให้ทุกข์หนักจึงปฏิบัติ เพราะชีวิตไม่เคยบอกล่วงหน้า ธรรมะที่อยู่ในชีวิต หลายปีผ่านไป คำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงถูกเล่าต่อ ไม่ใช่ในตำรา แต่ในหัวใจของผู้คน สุขไม่ได้อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การวาง
แต่ในหัวใจ
ทุกข์ไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากใจที่ไม่รู้เท่าทัน
วันเวลาที่ไม่เคยรอใคร หลังจากพระอานนทเถระออกเดินทางไป
วันเวลาที่ไม่เคยรอใคร
หมู่บ้านดูเหมือนจะกลับเข้าสู่ความเงียบงันดังเดิม แต่แท้จริงแล้ว หัวใจของผู้คนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กีรติยังคงทำงาน แต่เขาไม่ทำด้วยความกระหาย เขาทำด้วยความรู้ตัว ทุกครั้งที่ได้เงินมา เขาจะถามใจตนเองว่า สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ หรือเป็นเพียงความอยากอีกชั้นหนึ่ง เมื่อใจเริ่มร้อน เขาจะนึกถึงคำพระว่า ยิ่งดื่มน้ำทะเล ยิ่งกระหาย แล้วใจเขาก็เย็นลง สุชาดาและคืนแห่งการปล่อยวาง สุชาดาเริ่มไปวัดทุกเช้า นางไม่ขอพรให้สามีกลับมา แต่ขอให้ใจตนเองเข้มแข็งพอจะยอมรับความจริง คืนหนึ่ง นางฝันเห็นสามี เขายิ้มอย่างสงบ เมื่อสะดุ้งตื่น นางมิได้ร้องไห้เหมือนก่อน แต่พนมมือและกล่าวเบาๆว่า ขอบคุณที่เคยเดินร่วมทาง จากนี้ขอเดินต่อด้วยสติ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่นางนอนหลับอย่างสงบ จันทะกับบทเรียนของความโกรธ เด็กชายจันทะเติบโตขึ้น เขายังคงถูกสบประมาทจากบางคน แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิม เมื่อความโกรธผุดขึ้น เขาจะหยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตนเองว่า เราจะเผาใจตนเองไปเพื่ออะไร ครั้งหนึ่ง เขาถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรม เขาอยากตอบโต้ แต่แล้วเขานึกถึงถ่านไฟในมือ เขาวางมันลงด้วยความเงียบ ความสงบนั้นกลับทำให้ผู้ใส่ร้ายละอายใจเอง ภัยพิบัติและบททดสอบ หลายปีผ่านไป เกิดภัยแล้งรุนแรง นาข้าวแห้งแตก ผู้คนเริ่มหวั่นไหว บางคนโทษฟ้า บางคนโทษโชคชะตา แต่กีรติกล่าวกับชาวบ้านว่า เราควบคุมฟ้าไม่ได้ แต่เราควบคุมใจเราได้ เขาแบ่งข้าวที่มี สุชาดาช่วยดูแลผู้ป่วย จันทะอาสาหาน้ำจากแหล่งไกล ในความขาดแคลน กลับเกิดความเมตตา พระธรรมที่ถูกทดสอบจริง คืนหนึ่ง ชาวบ้านรวมตัวกัน ไม่มีพระ ไม่มีธรรมาสน์ มีเพียงแสงตะเกียง กีรติกล่าวขึ้นว่า เมื่อก่อนเราฟังธรรม วันนี้เรากำลังใช้ธรรม สุชาดาเสริมว่า ทุกข์ไม่ได้หาย แต่ใจเราไม่ทุกข์เหมือนเดิม คำพูดเรียบง่าย แต่สะท้อนความจริงลึกซึ้ง การกลับมาของพระอานนทเถระ หลายปีต่อมา พระอานนทเถระกลับมาอีกครั้ง ท่านมองเห็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยขึ้น แต่สงบขึ้น พระเถระยิ้มและกล่าวว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ในคำสอน แต่อยู่ในชีวิตที่เปลี่ยนไป คำสอนสุดท้าย ก่อนจากลา พระอานนทเถระกล่าวแก่ทุกคนว่า อย่าคิดว่าตนบรรลุ เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ธรรมะยังต้องเดินต่อ อย่าหนีทุกข์ จงเรียนรู้จากมัน อย่ากลัวความไม่เที่ยง เพราะมันคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด เสียงธรรมในใจ เมื่อพระเถระลับตาไป คำสอนยังไม่ลับตาม มันอยู่ในลมหายใจ อยู่ในความเงียบ อยู่ในทุกการปล่อยวางเล็กๆ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตนเอง ผู้ใดรู้จักตนเอง ผู้นั้นพ้นทุกข์ทีละน้อย ความสงบที่ถูกท้าทาย แม้หมู่บ้านจะสงบขึ้น แต่โลกไม่เคยหยุดทดสอบผู้คน วันหนึ่ง พ่อค้าจากเมืองใหญ่เดินทางเข้ามา นำผ้าไหม เครื่องประดับ และคำสัญญาแห่งความร่ำรวย เขาพูดว่า ใครร่วมค้ากับข้าจะไม่มีวันลำบากอีก หลายคนเริ่มหวั่นไหว ความอยากที่เคยสงบเริ่มขยับตัวอีกครั้ง กีรติเองก็รู้สึกเช่นนั้น ใจเขาถามเบาๆ เราปล่อยวางจริงแล้วหรือเพียงแค่วางไว้ชั่วคราว คืนนั้นเขานอนไม่หลับ จึงไปนั่งใต้ต้นโพหลังวัด หายใจเข้า หายใจออก ดูความอยากเกิดขึ้นและดับไป เขาไม่ได้ห้ามมัน เขาเพียงเห็นมัน บทเรียนของความไม่เที่ยง สุชาดาเปิดโรงทอผ้าเล็กๆ ผู้คนเริ่มยกย่องนาง เรียกนางว่าหญิงผู้เข้มแข็ง คำชมทำให้นางหยิน แต่ไม่นานนางเริ่มยึดติด วันหนึ่ง โรงทอผ้าเกิดไฟไหม้ ทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน นางนั่งนิ่งมองเปลวไฟดับ น้ำตาไหล แต่ไม่ฟูมฟาย นางพึมพำว่า สิ่งที่เกิดย่อมดับ แม้ความภูมิใจก็ไม่เที่ยง คืนถัดมา นางกลับมานั่งสมาธิ และพบความสงบที่ลึกกว่าเดิม จันทะและการให้อภัยครั้งใหญ่ จันทะเติบโตเป็นหนุ่ม วันหนึ่งเขาได้พบคนที่เคยกลั่นแกล้งเขาในวัยเด็ก บัดนี้ผู้นั้นยากจน ป่วยและโดดเดี่ยว ความโกรธเก่าผุดขึ้น แต่จันทะเห็นมันชัดเจน เขานึกถึงคำพระ การให้อภัยไม่ได้ปล่อยคนอื่น แต่ปล่อยใจตนเอง เขานำอาหารและยามาให้ ไม่พูดถึงอดีต คืนนั้นเขานั่งสมาธิและรู้สึกว่าใจเขาเบา เหมือนได้วางของหนักที่แบกมานาน การแตกสลายของตัวตน หลายปีผ่านไป ชาวบ้านเริ่มถามกันว่า เราบรรลุธรรมหรือยัง คำถามนี้เองกลายเป็นกับดักใหม่ พระอานนทเถระซึ่งกลับมาอีกครั้งได้ยินคำถามนี้ ท่านยิ้มแล้วกล่าวว่า ถ้ายังถามว่าใครบรรลุ แสดงว่ายังมีใครอยู่ คำพูดนั้นทำให้หลายคนเงียบงัน กีรติเริ่มเห็นว่า แม้แต่ความดีก็เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวาง คืนแห่งความเงียบงัน คืนหนึ่งเกิดจันทรุปราคา ทั้งหมู่บ้านดับไฟ นั่งเงียบอยู่ด้วยกัน ไม่มีคำสอน ไม่มีคำเทศน์ มีแต่ลมหายใจ ในความเงียบนั้น หลายคนเห็นความคิดเกิดขึ้น แล้วดับไปเอง บางคนเข้าใจเป็นครั้งแรกว่า ธรรมะไม่ได้ต้องฟัง แต่ต้องเห็น ความเจ็บป่วยของกีรติ กีรติล้มป่วยหนัก แพทย์พื้นบ้านบอกว่าเขาอาจไม่รอด ผู้คนมาเยี่ยม บางคนร้องไห้ แต่กีรติกลับสงบ เขาพูดเบาๆว่า ร่างกายนี้ยืมมา ถึงเวลาก็ต้องคืน เขาไม่ได้ขอให้หาย เขาเพียงขออย่าให้ใจหลง คืนนั้นเขาหายใจอย่างรู้ตัว จนหลับไปอย่างสงบ และเช้าวันรุ่งขึ้น เขาจากไปอย่างไม่หวาดกลัว ความตายที่ไม่ใช่จุดสุด งานศพของกีรติไม่มีเสียงคร่ำครวญ มีแต่ความสงบ พระอานนทเถระกล่าวว่า ผู้ตายไม่ต้องการน้ำตา แต่ต้องการให้ผู้เป็นอยู่เข้าใจชีวิตมากขึ้น สุชาดาและจันทะนั่งมองกองไฟ ใจพวกเขาไม่แตกสลาย เพราะพวกเขาเข้าใจแล้วว่า ทุกการพบคือการเตรียมจาก ธรรมะที่ไม่มีชื่อ หลายสิบปีผ่านไป หมู่บ้านนี้ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีสำนักใหญ่ ไม่มีคำว่าบรรลุ มีแต่ผู้คนที่กินอย่างรู้ตัว พูดอย่างเมตตา ทำอย่างไม่เบียดเบียน เด็กๆเติบโตมากับคำง่ายๆว่า ดูใจตัวเองให้ดี ก่อนนอนของทุกคืน ชาวบ้านจะกล่าวพร้อมกันว่า ขอให้เรารู้เท่าทันความคิด ขอให้เราปล่อยวางเมื่อควร ขอให้เรามีเมตตาต่อผู้อื่นและต่อตนเอง
ฤดูฝนแห่งการภาวนา หลังการจากไปของกีรติ ฤดูฝนปีนั้นมาถึงอย่างช้าๆ ฝนตกเบาๆแทบทุกวัน ดินชุ่มน้ำเต็มนา ชาวบ้านใช้เวลามากขึ้นในกระท่อม มีเวลานั่งนิ่งๆกับตนเองสุชาดาจะจุดตะเกียงทุกคืน นั่งมองเปลวไฟ ไม่ใช่เพื่อขอพร แต่เพื่อดูใจตนเอง นางพบว่า ความคิดก็เหมือนเปลวไฟ เกิดขึ้น สว่าง แล้วดับไป
ถ้าเราไม่จับมัน มันก็ไม่เผาเรา เด็กหญิงผู้ตั้งคำถาม มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมณี นางเติบโตมาหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่รู้จักกีรติ ไม่รู้จักความวุ่นวายครั้งก่อน คืนหนึ่ง นางถามสุชาดาว่า ทำไมคนเราต้องเกิดแล้วตายด้วย สุชาดายิ้มไม่ตอบทันที นางพาเด็กหญิงออกไปดูฝน เม็ดฝนตกลงสู่แอ่งน้ำ เกิดวงกลมแล้วหายไป ชีวิตก็เหมือนฝน ไม่ได้หายไปไหน แค่เปลี่ยนรูป เด็กหญิงนิ่งคิด เป็นครั้งแรกที่คำถามไม่ต้องการคำตอบ พระอานนทเถระในบั้นปลาย พระอานนทเถระอายุมากแล้ว เดินช้าลง พูดน้อยลง แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยสติ วันหนึ่ง ท่านกล่าวกับชาวบ้านว่า เมื่อก่อนอาตมาพูดมาก วันนี้อาตมาอยากฟัง ท่านนั่งฟังชาวบ้านเล่าโดยไม่ตัดสิน ไม่สอน ไม่ชี้ หลายคนเข้าใจในวันนั้นว่า ความเมตตาบางครั้งคือการฟังอย่างแท้จริง ความเงียบของคำสอน คืนหนึ่ง พระอานนทเถระไม่ออกมานั่งรวมกับใคร ท่านนั่งอยู่ลำพังในกุฏิ หายใจเข้า รู้ หายใจออก วาง เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านจากไปอย่างสงบ ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจสุดท้ายที่ใครได้ยิน มีเพียงรอยยิ้มที่ยังคงอยู่บนใบหน้า หลังความจากลา งานศพของพระอานนทเถระเรียบง่ายยิ่งกว่าใคร ไม่มีคำสรรเสริญ ไม่มีคำยกย่อง สุชาดากล่าวเบาๆว่า ท่านไม่ได้สอนให้เราจำคำ แต่สอนให้เรารู้จักใจ จันทะพยักหน้า เขารู้ว่า ธรรมะไม่ได้หายไปกับร่างกาย ธรรมะที่ไหลต่อ หลายปีผ่านไป เด็กหญิงมณีเติบโต กลายเป็นหญิงสาวผู้ใจเย็น นางไม่ได้เป็นครู ไม่ได้เป็นนักบวช แต่นางรู้จักหยุดเมื่อใจฟุ้ง รู้จักวางเมื่อใจหนัก นางสอนลูกของนางเพียงประโยคเดียวว่า ถ้าไม่รู้จะทำอย่างไร ให้กลับมาดูลมหายใจ นิทานเรื่องนี้ไม่มีตอนจบที่แท้จริง เพราะตราบใดที่ยังมีคน รู้จักดูใจ รู้จักวาง รู้จักเมตตา ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ยังคงเล่าต่อในความเงียบ ในลมหายใจ และในชีวิตประจำวัน
วันสุดท้ายของหมู่บ้าน กาลเวลาผ่านไปอีกยาวนาน หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นค่อยๆเปลี่ยนแปลง ผู้เฒ่าล้มจากไป เด็กเกิดใหม่ บ้านบางหลังพังลง บ้านบางหลังถูกสร้างขึ้นแทน ไม่มีใครจำชื่อกีรติได้ชัด ไม่มีใครรู้จักพระอานนทเถระแล้ว แม้แต่สุชาดาและจันทะ ก็กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าจางๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปคือ วิถีของผู้คน สิ่งที่ไม่ถูกเขียนไว้ ไม่มีคัมภีร์ ไม่มีแผ่นศิลา ไม่มีป้ายคำสอน แต่ในหมู่บ้านนั้น ผู้คนยังคงหยุดก่อนพูด คิดก่อนทำ ให้อภัยก่อนโกรธ และรู้จักวางเมื่อถึงเวลา เด็กๆถูกสอนว่า ถ้าใจหนักให้พัก ถ้าใจฟุ้งให้ดูหายใจ ไม่มีใครบอกว่านี่คือธรรมะ เพราะมันกลายเป็นชีวิตไปแล้ว คนแปลกหน้าผู้ผ่านมา วันหนึ่ง มีนักเดินทางผ่านมา เขาพักค้างคืนในหมู่บ้าน เขารู้สึกแปลกใจ เพราะที่นี่ไม่มีวัดใหญ่ ไม่มีพระผู้มีชื่อเสียง แต่กลับสงบอย่างลึกซึ้ง เขาถามหญิงชราคนหนึ่งว่า ที่นี่มีใครเป็นครูหรือไม่ หญิงชรายิ้ม แล้วชี้ไปที่อกของเขา แล้วกล่าวเบาๆว่า ถ้าฟังเป็น ใจก็สอนได้ นักเดินทางนิ่งและเข้าใจในทันที ลมหายใจสุดท้ายของนิทาน คืนสุดท้ายของเรื่องนี้ ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ ไม่มีความตื่นเต้น มีเพียงคนคนหนึ่ง นั่งอยู่หน้าบ้าน มองดวงดาว หายใจเข้า รู้ หายใจออก วาง และในความเงียบนั้น ไม่มีคำว่าเรา ไม่มีคำว่าเขา ไม่มีคำว่าทุกข์ ไม่มีคำว่าพ้นทุกข์ มีเพียงความเป็นจริงที่ถูกเห็นและถูกปล่อย
ธรรมะไม่ได้อยู่ในนิทาน นิทานเป็นเพียงประตู เมื่อเข้าใจแล้ว ประตูจะไม่จำเป็นอีกต่อไป ผู้ใดรู้จักวาง ผู้นั้นเป็นอิสระ แม้ยังมีลมหายใจ สาธุ สาธุ สาธุ